ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือตอนนี้ที่ข้างๆเราสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะครับเขามีการตรวจเชื้อแล้วก็ฉีดวัคซีนด้วย แต่ในลักษณะว่าตอนนี้สำนักงานประกันสังคมขอย้ำว่าเป็นการตรวจเชื้อนะครับ โดยให้ผู้ประกันตนในมาตรา 33 เข้ารับการตรวจ ซึ่งสิ่งสำคัญคือเขาไม่รับ Walk In นะครับ การจะไปฉีดวัคซีนผู้ประกันตนเนี่ยจะ Walk In ไปเลย โดยไม่ลงทะเบียนไม่ได้ ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก่อนนะฮะ เพราะหลายท่านเนี่ยเดินทางเข้าไปเลย แล้วจะไปตรวจในวันนั้น หรือว่าจะไปฉีดวัคซีนในวันนั้นไม่ได้นะครับ ผู้ประกันตนท่านใดที่จะไปรับการตรวจ หรือว่าจะฉีดวัคซีนกับสำนักงานประกันสังคม ขอให้ทำการลงทะเบียนออนไลน์ไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง ลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยนะครับเข้าไปในระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคม หรือว่าจะโทรไป 1506 กด7ก็ได้นะครับ 1506 กด 7 เบอร์นี้จะทำให้ท่านได้ลงทะเบียนก่อนเบื้องต้น ก่อนที่จะเดินทางไปเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปรอแล้วจะไม่ได้ฉีดกัน